หมอลำปีแรกฝากไว้น้ำด้วยครับเด้อผมนะครับในฐานะผู้บริหารครับเฮียหน่อยเนาะ วันนี้ดีใจครับเพิ่งพาลูกสาวมาจากญี่ปุ่นมาไหมลงเครื่องมามาพ่อพี่พ่อน้องเลย
แม่นค่ะ
เสื้อไผ่เนาะ
แม่นค่ะดีใจแห้งค่ะที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี และกาพี่พี่ เอฟ ซี เนาะค่ะในการตอบรับกับสาวหน่อยลำเพลินโชว์ฝากอีกวงหนึ่งในเด้อจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้วงสาวหน่อยลำเพลินโชว์อีกวงหนึ่งเด้อจ้า
เฮียหน่อยดีใจไหมครับเฮียหน่อยครับ
สุดๆครับขนาดดูดิฝนตกคนยังไม่หนีเลยขอบคุณนะครับที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันนะครับเดี๋ยวรอดูโชว์ต่อไปกันเลยครับผม
ขอบคุณหลายๆครับอ้าวขอบคุณตัวตั้งใจกันแล้วกันสาวน้อยเพชรแพงสาวน้อยหนึ่งกำลังซ้อมกันอยู่ครับอีกจะได้กับมาพอพี่น้องอยู่กรุงเทพจากนี้มาให้กำลังใจกันเด้อปีนี้จัดเต็มเลยครับสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองครับ เอาพบกับโชว์ต่อไปเลยนะครับ
สวัสดีครับมาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้สายล่าเชื่อว่าทุกคนก็คงแปลกใจทำไมสายล่าถึงเอาคลิปนี้มาเป็นคลิปเปิดหัวข่าวนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีจุดประสงค์ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเคลียร์ นี่เป็นภาพบรรยากาศวันนั้นทุกคนก็คงยังจำได้อยู่วันที่ราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่งกลับมาจากเจแปนนี่นะครับกลับมาจากญี่ปุ่นก็แวะ แวะให้กำลังใจลูกทีม แต่ล่าพูดคำว่าลูกทีมก็คงไม่ผิดเพราะเขาเป็นลูกสาวเจ้าของวง ทุกสิ่งทุกอย่างเขาไปเสริมไปเติมกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆพ่อพ่อแม่แม่อยู่ในทีมงานของวงสองสาวน้อยลำเพลินโชว์วันนั้นเป็นภาพอะไรที่สุดยอดพอเดินออกไปหน้าเวทีแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เขามาติดตามชมสาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อเห็นราชินีน้อยของเราออกไปทุกคนเจียวกาวเป็นอะไรที่สุดยอดพูดแล้วก็ขนลุกภาพบรรยากาศนั้นยังไม่ลืมเลือนทุกสิ่งทุกอย่างมาถึงชั่วโมงนี้มันเป็นอะไรที่สายล่าก็ต้องออกมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้ที่กำลังร้อนแรงทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนเกิดจากมโนภาพของคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบ้านฮักเป็น เอฟ ซี ของศิลปินในองค์กรของสาวน้อยลำเพลินโชว์ สร้างแต่ปัญหาสร้างแต่ความวุ่นวายบางทีก็แซะในตัวศิลปินในวงใหญ่ บางทีก็แซะ
ถึงผู้บริหารของวง มันสร้างแต่ปัญหาแล้วทุกวันนี้ก็ยังมามโนอีกทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้สายล่า ก็จะออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องที่มโนว่าสาวน้อย ลำเพลินโชว์เกิดขึ้นได้เพราะใคร งานเข้ารัวๆเพราะใครสาวน้อยลำเพลินโชว์กระแสมาเพราะใครวันนี้สายล่ามีอะไรจะมาให้ฟังมาให้ชมสำหรับพวกที่ชอบมโนฟังแล้วก็คงจะเข้าใจนะครับอย่าไปคิดอื่นใด อย่าคิดอย่าไปคิดว่าสิ่งนั้นที่ตัวเองคิดมันใช่ สิ่งที่ใช่สายล่าจะให้ฟังจะให้ชมให้เต็มสองลูกตาเลยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือเรื่องจริงแต่ก่อนอื่นสายล่าจะมาพูดเกี่ยวกับ สาวน้อยลำเพลินโชว์เกิดมาได้เพราะใคร พูดไม่ยากเลย เพราะบอสโจซอนุชเฮียหน่อย สามผู้บริหารเขาร่วมมือกันเพื่อรองรับงานจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ละฤดูกาลงานล้นมือ เป็นพิษมาจากราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราเขาเรียกว่าดังเปี้ยงป้างข้ามโลกข้ามประเทศทุกคนต้องเข้าใจดีว่ามีสาวน้อยลำเพลินโชว์เพราะใคร มีเพราะบอสโจ ซอนุชเฮียหน่อย ยิ่งกว่านั้นมีเพราะอุ๋งอิงเพราะว่างานล้นมือเจ้าภาพเจ้างานเจ้าการ เขาอยากได้ สาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจก็ผุดไอเดีย ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าสร้างขึ้นมาโดยภายใต้แบรนด์ของสาวน้อย ทุกสิ่งทุกอย่างคนที่เขาเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี เขาให้การต้อนรับหมดเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าผลงานการโชว์การแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุดยอดที่สุดในชั่วโมงนี้ของหมอลำเพลินนี่แหละครับเขาก็ร่วมมือกันสร้างขึ้นมา โดย โดยการคิดเขาเรียกว่ามองการไกลของบอสบอสก็เคยพูดหลายครั้งแล้วนะครับเกี่ยวกับ จะสร้าง หมอลำอีกวงหนึ่งเพื่อรองรับเขามีวัตถุประสงค์มีจุดมุ่งหมายหลายสิ่งหลายอย่างคือเคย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 เกิดมาแล้วเกี่ยวกับการ การเป็นศิลปินเดี่ยวของอุ๋งอิง นี่แหละครับเขาเล็งเห็น เขาเป็นห่วงเป็นใยลูกสาวเขา ถ้าเกิดให้น้องมาอยู่กับวง เดินสายไปกับวงอยู่เรื่อยเวลาพักมันก็จะไม่ค่อยมีจะไม่ไม่เป็นการส่วนตัวและที่สำคัญงานพรีเซนเตอร์ ก็เข้ามารัวๆ เขาก็อยากให้ลูกสาวเขาได้พักผ่อน เขาก็ผิดเอ่อเขาก็เรียกว่าผุดไอเดียขึ้นมาอยากจะสร้างขึ้นวงสองขึ้นมา เพื่อรองรับ ฐานแฟนคลับ เอฟ ซี ของเขา ถ้า อุ๋งอิงเป็นศิลปินเดี่ยว อุ๋งอิ๋งก็สามารถไปได้ทั้งสองวง แต่ว่ามาติดตรงที่น้องเป็นพรีเซนเตอร์ ของประเทศไทยเขาเรียกว่า ambassador ของผลิตภัณฑ์ของอะไรที่เขามีชื่อเสียงหลายๆชิ้นหลายๆอย่างนี่แหละครับ แล้วคราวนี้การมองการไกลเขาก็อยากจะให้อุ๋งอิ๋งเป็นตัวชูคือเขาเรียกว่าเป็น เป็นโลโก้เลยพูดก็พูดได้เลยว่าเป็นอุ๋งอิ๋งเป็นโลโก้เลยถ้าไปวงสองเขาก็ต้องมีมูลค่าค่าตัวขึ้นมาอีก up ขึ้นมาอีกถ้ามาวงหนึ่งก็จะเป็นมูลค่า อยู่ในอยู่ในตัวของมันอยู่ในราคาของราคาค่าจ้างอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างแต่อันนั้นคือคืออนาคต การคิดของบอสแต่ละครั้งเขาคิดอะไรที่ข้ามช็อตทุกคนอาจจะอาจจะตามตามความคิดของบอสไม่ทันแต่วันนี้เรา เรามาพูดกันอยู่ในในจุดในประเด็นนี้ที่ว่า กระแสสาวเอ่อกระแสสาวน้อยลำเพลินโชว์ ดีเพราะใครงานเข้ารัวๆเพราะใครวันนี้สายล่ามีคลิปบางช่วงบางตอนที่จะมาให้พวกมโนหูตาสว่างสักทีไปชมกันไปรับฟังกันครับ
เครดิตของ ดี เอ็น เอ ของสาวน้อย แล้วก็การโปรโมทของบอสโจที่ทำมาตั้งแต่วันแรกมันเลยทำให้แฟนคลับเนี่ยเหมือนกับไม่ใช่วงใหม่มันเหมือนกับวงสร้างมาหลายปีแล้ว เป็นความเรียกภูมิใจเนาะแล้วก็ด้วย ตั้งแต่ทำวงหมอลำมาเนาะทุกแผนกเรียกว่าทุกคนเลยครับตั้งแต่ตั้งแต่คอนวอยยันถึงยันถึงศิลปินเนี่ย มันทำด้วยความตั้งใจแล้วก็มีความสุขกันทุกคนแล้วแววตาชัดมากคือแบบผมมีความสุขกับนางยักษ์โอ้ยไอตอนทำอะครับก็พยายามวางหลายๆดอทนะก็คือหลายๆจุดว่าอันนี้น่าจะเป็นไปได้อันนี้เป็นไปได้อะไรเงี้ยแล้วก็มีอันนี้ก็คือพระอภัยมณีเนี่ยคือว่าเฮ้ยบอสบอสก็บอกเฮ้ยเฮียผมว่ามันต้องมาบอกว่าเออเฮ้ยทุกคนเต็มที่นะเพราะถ้าเกิดอะไรมาสักอันหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีกระแสได้แล้วก็ เป็นไปอย่างที่ วางแผน พระอภัยมณี
สินสมุทรทุกอย่างคือแบบโอ้โห
นี่แหละครับได้ยิน สอง สองหูเลย นี่เป็นการออกออกมาพูดให้สัมภาษณ์ของเฮียหน่อยกับไทยรัฐทีวี เฮียหน่อยก็ยืนคู่กับลูกสาวโซเฟียมาเนียนหรือโซเฟียลำเพลินโชว์นี่แหละครับเป็นภาพอะไรที่ออกมาสวยงามพ่อลูกยืนคู่กันเป็นอะไรที่เราเห็นแล้วเราก็มีแต่ความสุขเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเรารู้อยู่แล้วว่าโซเฟียเป็นลูกสาวของเฮียหน่อยที่เฮียหน่อย กำลังเขาเรียกว่าปลุกปั้นผลักดัน ทั้งเฮียหน่อยทั้งบอสโจนี่แหละครับเขาเรียกว่าเพชรเม็ดงามของของบอสโจที่ฝากไปให้เฮียหน่อยเจียระไนทุกสิ่งทุกอย่างข่าวนั้นเราก็รู้กันอยู่แล้วนี่แหละครับเป็นไงครับเฮียหน่อยพูดมาแล้วว่า กระแสของสาวน้อยลำเพลินโชว์มาจากนางยักษ์ นางยักษ์คือใครครับน้องหมิวรัชดาพรนี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดจากมันสมองอันชาญฉลาดอันเฉียบคมของบอสโจเขาเรียกว่า สร้างสร้างตัวตนให้กับน้องหมิวเกี่ยวกับ เพลงแล้วก็ กลอนลำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนั้นลำเรื่องพระอภัยมณี แล้วก็ต้องมีผลงานเพลงบอสโจกับเฮียหน่อยก็สร้างกระแสนี้ขึ้นมาเพื่อจะปั้นให้กับหมิวมีตัวตน คราวนี้ทุกคนเข้าใจแล้วนะครับ กระแสของสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่กำลังดังตอนนี้ก็เกิดจากนางยักษ์หรือน้องหมิวรัชดาพร ลำเพลินโชว์นี่แหละครับเข้าใจแล้วนะครับพวกมโนอย่าไปคิดผิดอย่าไปมโนว่าศิลปินของตัวเอง เป็นผู้ทำให้สาวน้อยลำเพลินโชว์งานเข้ารัวๆปังๆคิดผิดนะครับแต่ล่าเอามาเปิดให้ให้ให้ดูแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเด่นชัดเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปมโนมโนอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ศิลปินชูวงอีกคนหนึ่งก็คือน้องก้อยชาลินีแล้วก็นางเอก ป๋อมแปม ทุกสิ่งทุกอย่าง ศิลปินที่เขาจะชูวงเขาต้องมีผลงานและเป็นที่ประจักษ์เป็นที่ยอมรับของ แฟนคลับ เอฟ ซี น้องก้อยชาลินีเขามีชื่อเสียงมานานแล้วแล้วก็คร่ำหวอดอยู่ในวงการส่วนศิลปินของคุณเพิ่งขึ้นมาเป็นเด็กสร้าง เป็นเด็กสร้างขึ้นมาเพื่อเก็บเกี่ยวหาประสบการณ์แค่นั้นทุกสิ่งทุกอย่าง มันยังไม่ถึงเวลาเอาไว้ให้ถึงเวลาแล้วค่อยมาพูดเพราะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าพูดตอนนี้เขาเรียกว่ามโนในทางที่ผิดผิดทุกสิ่งทุกอย่างเขา มีตัวตนมาก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างผลงานของเขาเด่นชัดเลิกคิดเลิกมโนนะครับเกี่ยวกับ ว่าคนนั้นคนนี้ของตัวเองเก่งทำให้งานเข้าสาวน้อยลำเพลินโชว์รัวๆแล้วก็เป็นตัวเป็นศูนย์หน้าแล้วก็ เป็นตัวขับเคลื่อนขององค์กรเขาที่คิดออกมามันมโนทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างฟังจากปากเฮียหน่อยแล้วว่ากระแส การตอบรับของสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็เกิดขึ้นมาจากการ การปลุกปั้นของบอสโจให้กับน้องหมิวรัชดาพร ลำเพลินโชว์ทั้งนั้นครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากมาไขข้อเอ่อข้อสงสัยให้กับพวกชอบมโนชอบสร้างเรื่องชอบปั่นกระแสสร้างปัญหาให้กับองค์กรเขาอยู่เรื่อยไม่จบไม่สิ้น วันนี้สายล่าก็เลยหยิบเอาคลิปนี้เป็นคลิปกระจ่างหูมาให้ฟังครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ